เออ เฮ้ย เออ สวย เฮ้ย นั่งตั้งไอ้วอลด้วย เกมแรกเป็นเกมที่ยอดฮิตมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูสักรอบสองรอบนะครับ จริงๆมันอยู่ที่คนนะเกมเนี้ย ถ้าได้แล้วต้องเอาไปเอาไปแลกบัตรนะ นะครับ อย่าหมุนจนหมดนะ อย่าหมุนเพลินนะ มันมีช่วงที่ได้แล้วก็ช่วงที่เสียด้วยนะฮะ เพราะงั้นเช็คดีๆ ช่วงไหนได้ แล้วอยากมีบัตร อ่า เป็นแลกเป็นเพชรก็ไปแลกบัตรไว้เลยนะฮะ โอ้โห ดู เกมแรก ห้าสิบ บาท เกมสองได้ สามสิบ ทุกคน มัน drop ดี มาดูเกมสองกันนะครับ เกมสองเป็นแลกเป็นเพชรซะมากกว่านะฮะ เครดิต สิบแปด เครดิตนะครับ โอ้โห มาถึงก็ได้นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร ก็ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดอีกสักรอบนะครับ ขั้นต่ำที่มันจะได้เนี่ยคือน่าจะเป็นบัตรนี่ อู้ไม่ใช่นะ บัตร หกสิบแปด เพชรเท่ากับบัตร ยี่สิบ โอ้โห ได้คืน สี่สิบ เครดิต คุ้มมะเนี่ย คุ้มมาก อ่ะ เดี๋ยวไปดูเกมที่สามนะครับ เกมที่สามจะสุ่มเครดิตละ ห้าสิบ นะฮะทุกคน แต่ว่า ห้าสิบ อยู่มันได้ มันได้เพชรเยอะนี่ไง สามร้อยสี่สิบสี่ เพชร ขั้นต่ำอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบหก ทุกคนดูใน ดูในวงดีๆนะ ไม่มีเกลือนะครับ มันได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ โอเคฮะ ถ้าใครอยากลองสุ่ม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ไปรับชมคลิปกันต่อเลยฮะ สวัสดีครับ
โอ้พี่มีแต่คนตึงๆเลยนะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย ใช่เหรอ ตึงแค่ไหน ตึงแค่ไหน
ตึงมากเลยอะน่ากับพวก rank Diamond อย่างเดียวอะแล้วก็
อ๋อ
rank Heroic
แชมป์ไหมเอาแชมป์ไหมเกมเนี้ย
เพราะว่า
เราแชมป์ไหม
เอาแชมป์เลยพี่
เฮ้ย ได้แชมป์ยังวันนี้ได้แชมป์ยัง
ไม่เคยได้แชมป์เลย
ไม่เคยได้แชมป์เลยเหรอ อายุเท่าไหร่ละ
ฮะ
อายุเท่าไหร่ละ
อายุอายุเจ็ดเอง
อายุเจ็ดปี เดี๋ยวพี่พาแชมป์เกมเนี้ย
โอเคพี่
จัดไป ถ้าไม่แชมป์นะ เดี๋ยวพี่เติมเพชรให้เราเลย พันเพชร เอาป่ะ
โอเคครับ
อ่า แล้ว แล้วถ้าพี่นี่ล่ะ ถ้าพี่พาแชมป์ได้ล่ะ เอง เองให้อะไรพี่ได้ ไอ้น้อง
เดี๋ยวหนูก็เข้าไปในรหัสพี่แล้วก็แบกแรงให้ถึง Heroic ให้เลย
เข้าไปรหัสอะไรนะ
เข้าไปในรหัสพี่แล้วก็แบกขึ้น Heroic เลยเอาพี่ขึ้น
ละ
Heroic เลยอะเอารหัสพี่ขึ้น
เข้า
Heroic เลย
อ๋อ เข้ามาในรหัสพี่ แล้วก็แบกพี่ขึ้น heroic
ใช่
<laughs> ใช่เหรอ มันจะไม่แฮกรหัสพี่ใช่ไหมเนี่ย
จะกลัวรหัสพี่นี่แหละ
โอ้โห เกินไป เกินไปละ เกินไปละ
ขึ้นเสร็จขึ้นเสร็จเดี๋ยวก็รีบส่งแบบว่าจะส่งไปอะไรให้สักคนเข้าไปในรหัสหนูแล้วก็ส่งหัวใจไปให้
ส่งหัวใจไปให้ด้วย
ใช่
ยังไงอ่ะ พี่งงอ่ะ คือเอารหัสพี่ไปเล่น
ให้ไงพี่ส่งรูปหัวใจในรหัสหนูไปให้พี่
โอ้โห โอ้โห ไม่ส่งคามุยให้พี่ใช่ไหม
ส่งรูปหัวใจดิพี่จะส่งอะไรอ่ะ
<laughs> นึกจะส่ง นึกจะส่งคามุยมาให้พี่ ไม่ <laughs> เป็นไร พี่ขึ้นได้ พี่ขึ้นแดงได้เอง
เฮ้ยร้อน
เฮ้ย เพื่อนโดนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยน้องเป็นไรน้องเป็นไร
เป็นคน
อ้าว มันก็เป็นคนอยู่แล้วอะเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
โดนยิงพี่เบอร์สี่โดนยิง เบอร์สี่ดาวพี่เบอร์สี่ดาวพี่
โอ้โห
ดาวพี่ดาว
ไม่มี skin ไม่มี skin พี่ไม่มี skin ว่ะ
พี่พี่พี่ไม่คงไม่ชูเบอร์สี่มั้งเหรอ
โอ้เบอร์สี่อยู่ไกลไปไอ้น้องเอ้ย
อุ้ยพี่ตรงนี้มีบาเลตพี่ไม่เล่นเหรอ
มามามาพี่เล่นกันเลยมามามันมีลูกสองสองนัดนะอยู่ข้างในเนี่ยน้องเอ้ย
ทางโน้นพี่ทางขวา
พี่เจอตัวแล้วพี่เจอตัวแล้วพี่รออยู่ในหัวอยู่
เลยพี่เอาเลย
ดาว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 เพื่อน
ตายพี่ตายตาย
สวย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 
คิวแล้วพี่สามคิวแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม ไอ้น้องโหดว่ะไอ้น้อง โอ้โห ชื่ออะไรนะพี่จำชื่ออะไรนะ
พี่นิว
ชื่อนิวโอเค พี่ต้องพาเองแชมป์ให้ได้พี่สาวอายุเท่าไหร่นะ
โอ้จำไม่ได้แล้วพี่
ฮะ ประมาณดิ
จำไม่ได้
มอะไรพี่สาวเรียนอยู่มอะไร
โอ้พี่หนูขึ้นปสี่
ฮะ
พี่หนูขึ้นปสามพี่หนูขึ้นปสามแล้วพี่หนูก็จบแล้ว
อ่า
ทำงานซีเว่น
อ๋อพี่ทำงานเซเว่นเหรอ
ใช่ พี่ถ้าถ้าเกิดพี่ไปเซเว่นน่ะแล้วแล้วพี่แล้วพี่กลับมาเล่นเกมอ่ะพี่บอกหนูว่า
อ๋อ
เจอเจอพี่หนูไหม
อ่าพี่เราพี่เราอยู่เซเว่นที่ไหนอ่ะ
พี่ พี่ถามชื่อพนักงานด้วยนะว่า พี่เวลาพี่ไปเซเว่นอ่ะพี่ถามชื่อพนักงานด้วยว่าชื่ออะไรคะแบบนั้นอะไร ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนบอกว่าชื่อน้ำอ่ะแล้วพี่กลับมา พี่พี่ก็มาบอกว่าเจอพี่หนู
อืม โอ้โห
โอเคไหม
แล้วไม่แล้วพี่เราอยู่จังหวัดอะไรอ่ะพี่เราอยู่จังหวัดอะไร
โอ้โห พี่
ว่าไง
ถ้าเกิดพี่ถ้าถ้าเกิดพี่อยู่บ้านใกล้ๆหนูนะ
อ่า
เดี๋ยวหนูพาพี่ไปหาพี่สาวหนูดิ
โอ้โห ใช่เหรอพี่พี่สาวอยู่จังหวัดอะไรเราอยู่จังหวัดอะไร เอ๊ะ
ไม่รู้
ไม่ไม่ไว้ใจพี่เหรองั้นพี่ไม่เล่นกับเองอะนะ
เออขอโทษ น้องไม่รู้แหละ
เอ้าจังหวัดอะไรอ่ะน้องอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
น้องอยู่จังหวัดกรุงเทพ
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อหนูอาจารย์งวดรถเสร็จแล้วก็กลับบ้านนอกแล้ว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ยเพื่อนระวัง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 ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยพี่ พี่พี่พี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยพี่พี่ไม่มีโวลืมไปโอ้โห
ดาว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 หนึ่ง
พี่พี่ดาวบนพี่ลำบนพี่ยิงจ่อยวอเลยพี่ยิงจ่อยวอเลย
ดาวดาวดาวบนแตกบนแตกบนแตกเจาะมันเจาะมัน สวย สวย
โดพี่โคตรโหดอ่ะ
เพื่อพี่สาวเอง
พี่พี่มันยังมีตัว
เพื่อพี่สาวเองพี่ตั้งใจเล่นเลย
ฮะ พี่พี่มีเลือดปะ
มีมีมีพี่เมียเอาไปเอาไป เซเว่นอยู่แถวไหนเซเว่นพี่สาวเองอยู่แถวไหน
พี่ถ้าถ้าเกิดพี่ไปเซเว่นน่ะพี่ไปพี่ไปหลายๆ
น้อง
เซเว่นน่ะน่ะ
อ่ะ
จะได้เจอพี่หนู
จะบ้าเหรอเซเว่นมันมีเป็นร้อยร้อยเป็นพันสาขา
เออพี่หนูรู้แล้วเซเว่นพี่หนูอยู่ตรงไหน
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ใกล้ๆโรงงานพ่อหนูเลย
โรงงานพ่ออยู่แถวไหน
ในโรงงานส่งเหล็กอะพี่
อ๋อโรงงานส่งเหล็ก
มันจะมีเซเว่นอยู่อะ เอ ที เอ็ม
อ๋อ
อะพี่
อ๋อพี่สาวโสดด้วยใช่ไหม ดูแล้ว
เออพี่ไม่มีแฟน
โอ้โหไม่มีแฟนด้วยสวยไหมพี่สาวเราสวยไหม
พี่
อะวัง
พี่พี่ก็ไปลองเคาะประตูดูดิเดี๋ยวพี่พี่สาวเปิดเห็นพี่หล่อปะ
จะไปเคาะที่ไหนล่ะ พี่พี่หล่อไหมเหรอพี่ไม่หล่อพี่แก่แล้ว
ไม่เชื่อพี่หรอกแก่แล้วเล่น
เอ้า
Free Fire ได้ยังไง
อ้าว แก่แต่เก่านะคนแก่เขาก็เล่น Free Fire กันนะไอ้น้อง
เออพี่หนูดูในคนแก่แบบว่าโคตรผิวเลยอะ
เออนี่ไงตัวเก๋านี่ตัวพี่อ่ะเห็นไหมจะว่าพี่ไม่ได้นะ
พี่นักเก๋าพี่นักเก๋าอ่ะ
จะด่า จะด่าพี่กากหรือว่าไอ้โง่ไอ้บื้ออะไรก็ได้นะแต่ด่าแก่นี่พี่เจ็บใจได้ไอ้น้อง
เออพี่
อืม
โอ้ขอโทษพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่ให้อภัย
เดี๋ยวพี่ พี่มันมีไอ้คนนึงอะ
แล้วจะลงไปทำไมแล้วจะลงไปทำไมล่ะนั้น
ที่มันอยู่ใน ตรง ลงมาสิพี่จะได้เข้าวงเนี่ย
โอ้ย จะ มันวงมันอยู่ข้างบน ขึ้นมา
กำลังวิ่งขึ้นไปภูเขาอยู่เนี่ย
โอ้ ขึ้นมาหาพี่ลูก
พี่ พี่วิ่งเข้าวงมาดิ
นี่เดี๋ยวเขาข้างบนนี่เออวิ่งขึ้นเขามาเลยเจอข้างหน้าข้างหน้า
โอเคพี่หนูเข้าวงก่อนนะ
เออเดี๋ยวพี่แวะเซเว่นก่อนนะ
อะไรนะพี่
เดี๋ยวพี่แวะเซเว่นก่อน <laughs>
โอ้โนฉันต้องอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
มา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 
เลือดหนูไม่ติด
เอาวะพี่มียาพี่มียา
โอ้พี่ไปเจอกันตรงนี้น่ะ
เล่นตรงนั้นก่อนเล่นตรงนั้นก่อนไอ้หนุ่มไม่ต้องรีบ
เร็วพี่น้องอยู่ในวงละ
ถ้าพี่พาเองแชมป์ได้เนี่ยเองจะให้เฟซพี่สาวเองป่ะ มีไหม
โอ้พี่ยังจำรหัสไอดี
มีไหม ไม่ใช่เอาชื่อ
พี่หนูไม่ได้เลย
เอาชื่อเฟซชื่อชื่อเฟซของพี่เองเฉย
จำไม่ได้แล้วพี่
ๆโอ้ตายแล้วโอ้
นานแล้ว ผ่านมานานแล้วโดนแฮ็กไปหลายรหัสแล้วพี่
อ๋อแล้วยูดีอ่ะยูดีอ่ะยูดีอ่ะ
คุณป่ะรถไม่งอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไปเพื่อนไอ้ นิวนิวนิวดูหลังให้พี่ก่อน เองครบหลังให้พี่หน่อยเนี่ยหลังที่มันจะขึ้นมาบนเขาเนี่ยเดี๋ยวเหลือพี่ดูให้
ถ้าเกิดหนูถ้าเกิดหนูเจอคนอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องห่วง
รีบบอก
ถ้าเจอคนเมื่อไหร่บอกพี่พี่จัดให้ปังปังเอ้ยมาแล้วมาแล้วตรงที่เรามาเห็นป่ะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ไอ้เพื่อนไอ้ไอ้วอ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 
พี่หนูไม่มีพี่หนูไม่มี
อ้าว
ยึดพี่
วิ่งวิ่งวิ่งออกขวาวิ่งออกขวา ไป
อุ้ย
ไปไป ไปเร็วเร็วหนีหนี
ไอวอทันพี่ไอวอทัน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอวอยังมีอยู่ มีอยู่ไอวอยังมีอยู่
หนีไปไอ้น้องไอ้มันตีเก็บแต้ม
ไอวอยังมีอยู่
ไอ้นี่มันตีแรงแกน หลายตัวเลยไหม
พี่ ไอแกงเหรอพี่
ถอยถอยถอยวิ่งลงเขา
พี่มันหาหนูอ่ะ
เร็ว วิ่งลงเขาวงมาแล้ว
ผมเก็บไว้วอพี่ก่อน
เร็วเร็ว ไป ไป เร็ว วิ่งลงเขาวิ่งลงเขา วิ่งลงเขาอย่าหิวของ พี่ว่าเองเองเก็บของมากเกินไปแล้วเองห่วงเก็บของมากแล้วเห็นไหม ถือลูกซองสิถือลูกซองสิเออเฮ้ยเออสวยเฮ้ย นั่งตั้งไอ้วอลด้วย ซ้ำก่อนซ้ำก่อน
เก็บแรง
เอ้ย
โอ้
วิ่งลงล่างวิ่งลงล่างใต้เขาฝั่งขวา ขวาขวาขวา
โหพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
โอ้โหยังห่วงเก็บของมันมันรู้สึกหงุดหงิดที่เองเก็บของนานมากขนาดนี้เร็วๆเองจะตายวงแล้วเนี่ยออกขวา
พี่หลังพี่หนูจะตายเหรอ
ออกขวา เร็ว ไป
โอ้พี่หนูกดไปไหนวะเนี่ย
ออกขวาขวา ขวา
ว้า เออไม่ได้หนูเลยพี่
ทำไมเองทำให้แบบไมเกรนพี่จะขึ้นหัวมากเลยนะจริงๆ
ทำไมอ่ะพี่
ทำไมเองไม่ลงขวาไปล่ะ
ผมไม่รู้
ตรงนี้แม่ก็โดนรู้อยู่ว่าโดนยิงเอง
อ่ะ
ไม่ทำไมไม่
ไม่พี่ พี่เสียงพี่คุ้นๆอ่ะ
คุณคุณอะไร
พี่มีช่องติดตามเหรอ
ช่องติดตามอะไร
ทำเป็นเนียนแหน
เนียนอะไร
อย่าทำเป็นเนียนน้อง อืม
อะไรเนียนเนียนอะไรพูดอะไรไม่เข้าใจ
อ่าก็ได้เชียวก็ได้
เออ อะไรพี่งงกับเองเนี่ยเองเป็นอะไรงงมากเลย ดาวหนึ่ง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 
โอ้พี่โดนหัวพี่โดนหัว โอ้ป้าหนาพี่โอ้ระเบิด
กระสุนเจ็ด เก้าเอาตายหมดตายหมด
หนูเพิ่งโดน เอาตังตังตังเอาเอา